ลองนึกภาพเหตุการณ์ต่อไปนี้ ผู้หญิงคนหนึ่งหลังจากกลืนกบมาหลายปี และแสร้งทำเป็นว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี ในที่สุดก็ตัดสินใจสอนบทเรียนชีวิต ที่ไม่มีใครลืมเรื่องนี้ ไม่ใช่นิยาย แต่เป็นเรื่องจริงของหลายครอบครัวที่ความเคารพดูเหมือนเป็นเครื่องต่อรองราคาถูก และวันนี้คุณจะเห็นกรณีที่พิสูจน์ว่าเมื่อความอดทนสิ้นสุดลงความคิดสร้างสรรค์ก็เริ่มต้นขึ้น เราแต่ละคนมีคนในครอบครัวของเราที่เปลี่ยนวันที่ที่ระลึกเป็นการทดสอบความอดทนอย่างแท้จริงสำหรับลิเดียคอนสแตนตินวันเกิดของเธอ ไม่ได้เป็นเพียงการเฉลิมฉลองเท่านั้น แต่ยังเป็นปรากฏการณ์ที่แน่นอนว่า เธอควรจะเป็นดาราที่แท้จริง เมื่ออายุ ห้าสิบแปด ปีเธอคุ้นเคยกับบทที่ได้รับการซ้อมมาอย่างดีแล้วคนอื่นๆเดา หรือค่อนข้างต้องเดา ความปรารถนาของเธอ และเติมเต็มความปรารถนาเหล่านั้น ด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าราวกับว่าการรับใช้ราชินีแห่งวันนั้นถือเป็นเกียรติ แต่มีรายละเอียดอย่างหนึ่งที่เธอไม่เคยคำนึงถึงคือคิระลูกสะใภ้ของเธอไอ ไม่ใช่คนประเภทที่โค้งคำนับตลอดไป มักซิมและคิระ ซึ่งแต่งงานกันมาสามปีแล้วอาศัยอยู่ในความเป็นจริงที่แตกต่างไปจากเทพนิยาย ที่แม่สามีรักมากอย่างสิ้นเชิงในขณะที่ลิเดียคอนสแตนติโนฝันถึงของขวัญอันหรูหราทั้งคู่แทบจะเก็บเงินไม่ไหวเพื่อออกจากสตูดิโออพาร์ตเมนต์เช่าที่ชานเมือง และฝันถึงเด็กคิระ ซึ่งมีเงินเดือนเพียง สี่หมื่น รูเบิลในฐานะผู้จัดการในบริษัทเล็กๆ ไม่เคยบ่นเลย มักซิมซึ่งมีรายได้มากกว่าเล็กน้อยได้รับการบอกกล่าวตั้งแต่เด็กว่าเขาคือทองคำบริสุทธิ์ ดังนั้นภรรยาของเขาจึงควรพยายามมากขึ้น เพื่อรักษามาตรฐานของครอบครัวระดับที่โชว์ คดีนั้นเพิ่มขึ้นตามความตั้งใจของแม่เท่านั้น ทุกอย่างเริ่มต้นหนึ่งเดือนก่อนวันเกิดแม่สามีของชาลิเดีย เริ่มรณรงค์ตามความคาดหวังตามปกติเธอโทรหาทุกคนที่เธอรู้จักพูดคุยเกี่ยวกับงานแห่งปี โดยบอกไปว่าการปรับปรุงห้องครัวจะดีแค่ไหน และต่างหูทองประดับโกเมนจะดูหรูหราขนาดไหน มักซิมเอาใจใส่คำแนะนำของแม่เสมอโดยไม่เสียเวลาวันรุ่งขึ้น มีข้อความเข้ามาในโทรศัพท์มือถือของคิระท่ามกลางกองรายงานในที่ทำงาน รายการของขวัญสำหรับคุณแม่สำหรับวันเกิดของเธอ จากเราทั้งคู่เศร้า หม้อหุงข้าวเรดมันอันที่มีชามใหญ่ เครื่องดูดฝุ่นทรงตรงไดเซน ต่างหูทองประดับโกเมน ชอบสีนี้ ประมาณ สี่หมื่น ให้หรือรับคุณรู้ไหมว่าการรักษาความสามัคคีในครอบครัวมีความสำคัญแค่ไหนใช่ไหม คีระอ่านข้อความสามครั้ง สี่หมื่น รูเบิล เงินเดือนทั้งหมดเป็นเวลาหนึ่งเดือน และมันไม่ใช่การแบ่งปันต้นทุนไม่เลย เพราะแม็กซิมได้ใช้ส่วนแบ่งของเขากับล้อรถใหม่ และค่าสมาชิกยิมไปแล้ว ลำดับความสำคัญของผู้ชาย ตามที่เขากล่าวในภายหลัง ในเวลากลางคืนด้วยความนิ่งสงบของคนที่รู้อยู่แล้วว่าระเบิดกำลังจะระเบิดเขาจึงหยิบยกประเด็นขึ้นมามักซิมด้วยความเป็นธรรมชาติของการมีคนท่องจำสุนทรพจน์ซ้ำๆอธิบายว่าแม่ของเธอสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุดประเพณีก็คือประเพณี และคิระต้องแสดงความเคารพต่อครอบครัวของเธอเมื่อเธอถามว่าทำไมเธอต้องสนับสนุนความมีน้ำใจดังกล่าวคำตอบก็คือ ผู้ชายมีความรับผิดชอบทางการเงินอื่นที่สำคัญกว่าคิระกลืนน้ำลายอย่างแรงลองนึกย้อนกลับไปถึงวันเกิดครั้งสุดท้ายของคุณเมื่อคุณรีบไปซื้อผ้าเช็ดตัวที่ร้านหัวมุมในทางกลับกอ ฮานอลิเดียให้เกียรติลูกสะใภ้ด้วยแจกันพลาสติกขนาดเล็กและเทศนาว่าคนหนุ่มสาวไม่ต้องการความฟุ่มเฟือย หนึ่งสัปดาห์ต่อมามีข้อความใหม่จากมักซิมโอ้แม่ก็เลือกของขวัญวันเกิดด้วยนี่คือของขวัญจากเราถึงคุณกาต้มน้ำไฟฟ้า หนึ่งพันสองร้อย รูเบิลจากตลาดออนไลน์ของจะมาถึงในหนึ่งสัปดาห์ สี่หมื่น ต่อ สองร้อย การเปรียบเทียบนั้นไร้สาระมากจนทำให้เจ็บคิระอดทนมาโดยตลอดแต่คราวนี้บางอย่างในตัวเธอพังทลายลงไม่มีเสียงกรีดร้องไม่มีการกระแทกประตูแค่พยักหน้าแล้วพูดว่าเยี่ยมเลยใช้งานได้จริงมากขณะที่มักซิมหลับอย่างสงบเธอก็เริ่มวางแผน ในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าคิระปฏิบัติการด้วยความแม่นยำราวกับแม่ทัพเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ใช่เขาซื้อมาที่คุเคอร์แต่ไม่ใช่เรดมันหนึ่งหมื่นแต่เป็นสำเนาจีนราคา สามพัน เครื่องดูดฝุ่น ความเจ็บปวดรุ่นพื้นฐานแบบมีสายสำหรับสี่แกรนแทนที่จะเป็นไร้สายไดเซลแล้วต่างหูละเครื่องประดับแวววาวด้วยหินที่ส่องสว่างกว่าสัญญาณไฟจราจรในราคาห้าร้อยรูเบิลแต่นั่นเป็นเพียงส่วนแรกเท่านั้น ขณะเดียวกันเธอก็ลงทุนกับตัวเองอย่างที่เธอไม่เคยกล้าทำมาก่อนทั้งชุดสวยหรูมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน รองเท้ามูลค่า หนึ่งหมื่น และกระเป๋ามูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน ซึ่งทั้งหมดนี้ซ่อนอยู่ในบ้านของเพื่อนของเธอสเวตลันผู้ยินดีกับทุกรายละเอียดของการผ่าตัดนี่จะต้องสุดยอดมากทั้งคู่หัวเราะขณะที่คิระบรรจุกล่องของขวัญให้กับแม่สามีอย่างระมัดระวัง หนึ่งสัปดาห์ก่อนวันสำคัญเขาประกาศกับมักซิมว่านี่ไง ของขวัญสวยมากดูสิเขาชื่นชมการเสียสละของภรรยาของเขาอย่างไม่สงสัยท้ายที่สุดใครจะสงสัยผู้หญิงที่ยอมแพ้อยู่เสมอ วันเกิดของลิเดียคอนสแตนติโนได้รับการเฉลิมฉลองในร้านอาหารหรูหราพร้อมแขก ยี่สิบ คนญาติเพื่อนและเพื่อนบ้านซึ่งเธอเตือนลูกสะใภ้ของฉันได้เตรียมของขวัญพิเศษราคาแพงและมีคุณภาพสูงคิระมาถึงอย่างสดใสในชุดเดรสใหม่รองเท้าไร้ที่ติและกระเป๋าถือที่ดูเหมือนมาจากนิตยสารแฟชั่นแน่นอนว่าลิเดียไม่เสียเวลาเลย ชุดนี้ไม่ได้แพงมากใช่ไหมเขาถามด้วยน้ำเสียงคนที่รู้อยู่แล้วว่าคำตอบจะทำให้เธอพอใจ โอ้มันเป็นของขวัญจากมักซิมสำหรับวันเกิดของฉันคิระตอบโดยมองลึกเข้าไปในดวงตาของสามีของเธอที่หน้าซีดทันที ถึงเวลาสำหรับของขวัญลิเดียนั่งอยู่กลางโต๊ะราวกับราชินีกำลังรอเครื่องบรรณาการแขกมอบของขวัญกล่องช็อกโกแลตช่อดอกไม้ครีหนังสือจนกระทั่งถึงคิวของคู่รัก ด้วยรอยยิ้มร่าเริงคิระยื่นกล่องสามกล่องที่ห่อด้วยกระดาษทิชชู่ให้แขกปรบมือและตั้งตารอของขวัญสุดหรูที่สาววันเกิดสัญญาไว้ลิเดียเปิดกล่องแรกมาที่คุเคอร์แต่ไม่ใช่อันนี้บรรจุภัณฑ์มีตัวอักษรจีนและชื่อของแบรนด์ที่ไม่รู้จัก นี่คือผู้เล่นหลายคนใช่ไหมเขาถามโดยพลิกกล่องราวกับว่าเขาคาดหวังว่าโลโก้เรดมอนจะปรากฏขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ใช่ผู้เล่นหลายคนตามที่คุณถามคิระก็ตอบด้วยความสงบแบบเดียวกับที่ใครบางคนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสภาพอากาศ เครื่องดูดฝุ่นแย่ลงแทนที่จะเป็นไดเซนไร้สายที่หรูหรากลับมีรุ่นเก่าที่มีสายไฟ และพลาสติกราคาถูกออกมาจากกล่องแขกเริ่มสบตากันและใบหน้าของลิเดียก็แดงราวกับพริกไทยแต่สิ่งที่ดีที่สุดยังมาไม่ถึง เมื่อเปิดกล่องที่มีต่างหูลิเดียก็ปฏิบัติตามพิธีกรรมเดียวกันเธอเปิดฝาบรรจุภัณฑ์พลาสติกออกและเผชิญหน้ากับเครื่องประดับที่ดูหยาบคายซึ่งหินของเครื่องประดับนั้นส่องประกายด้วยความละเอียดอ่อนของแสงนีออนเห็นได้ชัดว่าแม้แต่คนที่ใส่ใจน้อยที่สุดก็ยังสังเกตเห็นของปลอม คีรานั่นหมายความว่าอย่างไรลิเดียคูฟอพยายามสงบสติอารมณ์ต่อหน้าแขก มีอะไรผิดปกติคุณขอมาที่คุเคอร์นี่ไงเครื่องดูดฝุ่นนี่มันคือต่างหุ่นเฮินเหรอมาแล้วคีราตอบด้วยรอยยิ้มราวกับนางฟ้าและเสียงหัวเราะอู้อี้ก็ดังก้องไปทั่วทั้งห้อง ในที่สุดมักซิมก็รู้ว่าเขากำลังประสบปัญหาจึงพยายามเข้าไปแทรกแซงแต่คีระก็นำหน้าเขาไปหนึ่งก้าวแล้ว ที่รักของขวัญของคุณสำหรับแม่อยู่ที่ไหนฉันแบ่งให้แล้วเขาถามดังๆทำให้ทุกสายตาหันไปหาเขา มักซิมพึมพำบางอย่างเกี่ยวกับของขวัญที่แบ่งปันแต่คีระอธิบายว่า ไม่ไม่ฉันซื้อของขวัญตามลำพังด้วยเงินของฉันเหมือนที่คุณซื้อกาต้มน้ำให้ฉันตามลำพังกับคุณโอ้ไม่น่ารอด้วยเงินของฉันด้วยเพราะคุณใช้เงินของคุณไปกับสิ่งอื่น ความเงียบที่ตามมามีคารมคมคายเหมือนกับคำพูดลิเดียรู้สึกอับอายต่อหน้าทุกคนไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องกลืนยาของเธอเองแล้วคิระละเขาออกจากร้านอาหารโดยเชิดหน้าขึ้นโดยรู้ว่าเป็นครั้งแรกที่เขาให้ความสำคัญกับคุณค่าของตัวเองเหนือความคาดหวังของคนอื่น คุณธรรมของเรื่องนี้ไม่มีการขอความเคารพมันสมควรได้รับบางครั้งเพื่อที่จะได้ยินคุณต้องพูดภาษาที่คนอื่นเข้าใจปะ แก่นแท้อย่างมีสไตล์ ด้านความยุติธรรมและเป็นครั้งแรกที่ความยุติธรรมนี้มีชื่อว่าความสมดุล ความเงียบที่ปกคลุมไปทั่วห้องนั้นหนาทึบจนสามารถใช้มีดตัดได้ลิเดียคอนสแตนติโนวาก้าวถอยหลังราวกับว่ามีคนตบเธอและดวงตาของเธอก็เบิกกว้างด้วยความไม่เชื่อลูกชายของเธอมักซิมของเธอเด็กชายที่เธอเลี้ยงดูให้เป็นเงาที่เชื่อฟังของเธอเพิ่งขีดเส้นลงบนพื้นไม่ใช่ด้วยคำพูดแต่ด้วยอำนาจที่เธอไม่เคยแม้แต่จะฝันถึง มันไม่ใช่การกบฏมันเป็นการเคารพตนเอง ในทางกลับกันคีระก็ไม่ต้องพูดอะไรอีก เธอเพียงกอดอกและเฝ้าดูในที่สุดสามีของเธอก็เข้ามาแทนที่ที่เขาควรจะอยู่เสมอนั่นคือระหว่างแม่กับภรรยาไม่ใช่อยู่ข้างหลังทั้งสองคนฉากนี้แทบจะเป็นเรื่องตลกขบขันลิเดียซึ่งมีผมยุ่งเหยิงและการแต่งหน้าที่เปื้อนน้ำตาดูเหมือนเด็กที่ถูกยึดของเล่นชิ้นโปรดของเธอไปแต่คราวนี้ของเล่นคือสิ่งที่เธอควบคุมครอบครัวของเธอ คุณกำลังเลือกเธอเหรอพูดซ้ำเสียงของเธอสั่นด้วยความขุ่นเคือง ฉันเลือกอันที่ถูกต้องมักซิมตอบโดยไม่กระพริบตาคีระก็ทำงานเหมือนกับฉันเขามีสิทธิ์ตัดสินใจว่าจะใช้เงินไปกับอะไรและคุณแม่ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรจากใคร แผ่นดินสั่นสะเทือนหรืออย่างน้อยนั่นคือสิ่งที่ลิเดียต้องรู้สึกเพราะเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีที่มีคนบอกเขาว่าไม่และไม่ใช่การไม่ที่ขี้อายแต่ก็ไม่ใช่การไม่ที่มาพร้อมกับข้อแก้ตัวหรือสัญญาว่าจะชดเชยมันเป็นการไม่สุดท้ายที่มั่นคงและไม่เหลือที่ว่างสำหรับการขู่กรรโชกทางอารมณ์หรือฮิสทีเรีย จากนั้นคิราก็ยิ้มเล็กๆให้ตัวเองไม่ใช่เพราะชัยชนะนั่นคงจะหยาบคายแต่เป็นการโล่งใจเพราะเธอรู้ช่วงเวลานี้ไม่ได้เกี่ยวกับการชนะการต่อสู้ความคิดคือการทำลายวงจรกลุ่มสตรีเงียบๆกลืนกบเพื่อหาเงินมาเพื่ออัตตาของผู้อื่นเพื่อแลกกับเศษเสี้ยวของการยอมรับ แล้วของขวัญละลิเดียยืนกรานราวกับว่าเธอมีเอสอีกอันอยู่ในแขนเสื้อ ของขวัญที่คุณได้รับนั้นไม่เสียหายคิระพูดอย่างแห้งผาก หม้อหุงข้าวอเนกประสงค์เครื่องดูดฝุ่นที่ทำความสะอาดได้ดีและต่างหูที่เหมาะกับรสนิยมของคุณหากไม่ชอบสามารถคืนได้หรือดีกว่านั้นคุณสามารถเรียนรู้ที่จะขอบคุณสิ่งที่คุณมีได้ โลกเปิดปากของเธอปิดมันและเปิดมันอีกครั้งแต่ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมาเพราะลึกๆเธอรู้ดีว่าเธอแพ้แล้วไม่ใช่เพราะขาดการตะโกนและดราม่าแต่เป็นเพราะครั้งหนึ่งกลยุทธ์ของเขาใช้ไม่ได้ผลโรงละครไม่มีผู้ชมน้ำตาไม่ได้ทำให้ใครอ่อนลงและที่แย่ที่สุดคือเธอกลายเป็นตัวร้ายในเรื่องราวของเธอเอง มักซิมเดินไปหาแม่ของเขาที่ประตูบ้านไม่ใช่แค่การยอมจำนนแต่ด้วยทัศนคติของการทำหน้าที่ไม่ใช่พิธีกรรมแห่งความอัปยศสูงเมื่อเขากลับมาเขาพบคิระอยู่ในห้องครัวกำลังต้มชาในกาน้ำชาราคา หนึ่งพันสองร้อย รูเบิลใบเดียวกันซึ่งเป็นกาน้ำชาที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของการปฏิวัติเงียบๆโดยไม่รู้ตัว ขอโทษเขาพึมพำนั่งลงที่โต๊ะฉันใช้เวลานานเกินไปในการดูมัน เธอเทถ้วยให้เขาดวงตาของเธอเปล่งประกายด้วยบางสิ่งที่ไม่ใช่ความโกรธไม่ใช่ความขุ่นเคืองแต่เป็นความหวัง สิ่งสำคัญคือคุณได้เห็นมัน และเช่นนั้นระหว่างไอน้ำของชากับน้ำหนักของความเงียบที่พังทลายมานานหลายทศวรรษมีบางอย่างเปลี่ยนไปไม่ใช่เพราะคิราชนะการโต้แย้งแต่เป็นเพราะมีคนตัดสินใจเข้าข้างเขาในที่สุดและสิ่งนี้ยิ่งกว่าของขวัญราคาแพงใดๆที่ไม่มีค่า นี่คือช่วงเวลาที่ระดับของสามัญสำนึกหันไปในทิศทางที่ถูกต้องในที่สุด ความจริงก็คือว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในวันเกิดของคุณเป็นผลมาจากการเลือกของคุณเองคุณเรียกร้องของขวัญราคาแพงจากคนที่คุณให้แค่เศษขนมปังเท่านั้นแต่ฉันเป็นแม่ของคุณใช่มันเป็นเรื่องจริงและการเป็นแม่ไม่ได้ให้สิทธิ์คุณในการทำให้ภรรยาของฉันอับอายและเรียกร้องสิ่งที่เป็นไปไม่ได้จากเธอ คำพูดเหล่านี้ดังก้องราวกับทุบหน้าอกของลิเดียคอนสแตนติโนเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่แต่งงานกันที่มักซิมไม่เพียงยืนเคียงข้างคิระเท่านั้นแต่ยังอยู่เคียงข้างเธอด้วย แม่เองรอยแตกในชุดเกราะควบคุมที่เธอสร้างขึ้นตอนนี้มองเห็นได้ชัดเจนและเจ็บปวดเขาจากไปกระแทกประตูขู่ว่าจะทำลายลูกชายของเขาราวกับว่าเงินสามารถซื้อความภักดีที่สูญเสียไปแล้วได้ เมื่อเสียงรถจางหายไปมักซิมก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ราวกับว่าเขาแบกภาระมาหลายสิบปีเขาหันไปหาคิระดวงตาของเขาเต็มไปด้วยบางอย่างระหว่างความเสียใจและความกตัญญู คิระขอโทษนะ ทำไมเธอถามทั้งๆที่เธอรู้คำตอบที่ไม่ปกป้องฉันเหรอที่ปล่อยให้แม่ของคุณปฏิบัติต่อฉันเหมือนคนรับใช้เหรอสำหรับรายการของขวัญที่ไร้สาระเหล่านี้ เขาไม่ตอบเป็นคำพูดเขาเปิดแขนแล้วเธอก็เข้ามาหาเขาไม่ใช่เพื่อบังคับแต่เพราะเป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกว่าอ้อมกอดนั้นจริงใจมักซิมฝังหน้าของเขาไว้ในผมของเธอแล้วกระซิบ ฉันไม่อยากทะเลาะกับคุณและแม่ฉันแค่ไม่เห็นว่าตัวเองไม่ยุติธรรมแค่ไหนเช่นเดียวกับคุณมีกันและกัน ฉันไม่อยากแยกคุณออกจากกันคิระผลักตัวออกมากพอที่จะสบตาเขาฉันเหนื่อยกับการมองไม่เห็นเป็นคนสุดท้ายในแถว และที่นั่นระหว่างกลิ่นของชาเย็นและความเงียบที่ตามมาหลายปีของความสอดคล้องบางสิ่งบางอย่างได้เกิดใหม่ไม่ใช่ความสงบสุขซึ่งจะเกิดขึ้นทีหลังแต่เป็นความแน่นอนว่าเป็นครั้งแรกที่พวกเขาอยู่ฝ่ายเดียวกัน เดือนต่อมาไม่ใช่เรื่องง่ายลีเดียคอนสแตนติโนนประกาศสงครามเธอคว่ำบาตรทั้งคู่โดยบอกเพื่อนๆของเธอว่าลูกสะใภ้ของเธอเนรคุณ และทะเยอทะยานอย่างไร้หัวใจแต่ผลกลับตรงกันข้ามกับที่คาดไว้คนที่รู้จักแม่สามีมาหลายปีได้ยินคำบ่นของเธอจึงเพียงพยักหน้าด้วยความเข้าใจและยิ้มผู้หญิงหลายคนแอบชื่นชมความกล้าหาญของคิระบางคนถึงกับกล้าถามเงียบๆว่าคุณเป็นยังไงบ้าง ในทางกลับกันแม็กซิมก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเขาเรียนรู้ที่จะเป็นสามีไม่ใช่ลูกชายที่ถูกจับเป็นตัวประกันโดยความคาดหวังของแม่ตลอดไปเขาเริ่มตัดสินใจโดยไม่ปรึกษาแม่ปกป้องคิระโดยไม่ต้องกลัวและแบ่งงบประมาณอย่างยุติธรรมหกเดือนหลังจากเรื่องอื้อฉาวและอิเดอะคอนสแตนติโนนก้าวแรกสู่การสงบศึกเธอโทรมาบ่นว่ามีอาการเจ็บหน้าอกแม็กซิมไปพบเธอแต่คราวนี้เขาไม่ได้ไปคนเดียวสิ่งนี้ทำให้คิระยุ่ง การประชุมตึงเครียดเต็มไปด้วยความเงียบงันที่น่าอึดอัดและการจ้องมองที่แอบแฝงแต่ไม่มีเสียงกรีดร้องไม่มีคำขาดแม่สามีต้องกลืนความภาคภูมิใจของเธอและยอมรับแม้กระทั่งกับตัวเองว่าเธอต้องการลูกชายมากกว่าที่เขาต้องการเธอและถ้าเธออยากจะเก็บเขาไว้เธอก็ต้องยอมรับผู้หญิงที่เขาเลือก เมื่อผ่านไปหนึ่งปีนับตั้งแต่เหตุการณ์ของขวัญทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติดีๆอคอนสแตนติโนเรียนรู้การวาดคำศัพท์มักซิมค้นพบว่าเขามีกระดูกสันหลังและในที่สุดคีเรอก็ได้รับสิ่งที่เธอสมควรได้รับมาโดยตลอดนั่นก็คือความเคารพและความอุ่นใจ สำหรับวันเกิดปีถัดไปของแม่สามีทั้งคู่มอบชุดเครื่องสำอางให้เธอมูลค่า สามพัน รูเบิลคนละครึ่งจ่ายให้และอิเดะขอบคุณเขาโดยไม่ขออะไรเพิ่มเติมในวันเกิดของคิระมักซิมเซอร์ไพรส์เธอด้วยแหวน สองหมื่น วงและอาหารค่ำใต้แสงเทียนแม่สามีจำกัดตัวเองอยู่แค่กล่องช็อกโกแลตแต่เป็นครั้งแรกที่การแสดงความยินดีฟังดูจริงใจเขายังยิ้มอีกด้วย เรื่องราวของของขวัญได้กลายเป็นตำนานของครอบครัวเมื่อใดก็ตามที่และอิเดะคอนสแตนติโนนพยายามก้าวข้ามขีดจำกัดมักซิมก็พูดถึงหม้อหุงข้าวและเครื่องดูดฝุ่นชื่อดังอย่างไม่ได้ตั้งใจนั่นก็เพียงพอแล้วรู้สึกเหมือนคำพูดเหล่านั้นพาเธอย้อนกลับไปในช่วงบ่ายที่น่าอับอายนั้นโดยเตือนเธอว่ามีเส้นที่ไม่สามารถข้ามได้อีกต่อไป คิระได้รับชื่อเสียงในที่สุดเพื่อนและคนรู้จักเริ่มตามหาเธอเธอเขินอายแม่สามีทำแบบนี้คุณจะทำอย่างไรเธอฟังยิ้มและเล่าเรื่องราวของเธอมันมักจะลงท้ายด้วยประโยคเดิมเสมอ ไม่จำเป็นต้องให้ความเคารพมันพ่ายแพ้และหากพวกเขาไม่เคารพคุณอาจถึงเวลาแสดงให้พวกเขาเห็นว่าทำไมพวกเขาถึงควร สองปีต่อมาทั้งคู่เก็บเงินได้มากพอที่จะซื้ออพาร์ตเมนต์สองห้องนอนคิระได้รับการเลื่อนตำแหน่งมักซิมไม่ได้จัดทำรายการของขวัญอีกต่อไปและถ้าเขาทำนั่นหมายถึงการเซอร์ไพรส์แฟนสาวของเขา เธอไม่ใช่แม่ของเธอในที่สุดและอิเดะคอนสแตนติโนเนอร์ก็ตกลงใจกับความจริงที่ว่าลูกชายของเธอเติบโตขึ้นแล้วครอบครัวของเธอมีกฎเกณฑ์ของตัวเองและกาต้มน้ำเวนนั่นใช่อันเดียวกันจากการสนทนายังคงยืนอยู่ในครัวของคนหนุ่มสาวราวกับถ้วยรางวัลเงียบๆบางครั้งคุณต้องซุกซนถึงจะเป็นอิสระคิระพูดพร้อมเอานิ้วชี้ไปที่เครื่องจีนราคาถูก และเมื่อมีคนบ่นเรื่องความไม่ยุติธรรมที่บ้านเธอก็เล่าเรื่องของเธอให้ฟังลงท้ายเหมือนกันเสมอ ถ้าพวกเขาไม่เห็นคุณทำให้พวกเขามอง